ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 6 ธันวาคม 2567 เป็นวันศุกร์ เป็นวันสุดสัปดาห์นะคะ <coughs> หลายท่านหลายคนก็ดีใจ เพราะว่าเป็นมื้อวันศุกร์แล้ว มื้ออื่นก็หยุดเนาะค่ะเนาะ ส่วนผู้ที่เคยติดตามตัวเลขแนวทางก็ดีใจคือกัน เพราะว่าเป็นมื้อที่หวยลาวพัฒนาออกเนาะค่ะเนาะ มื้อแลงนี้ 2 ทุ่มครึ่ง มีเฮไปด้วยกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางมื้อนี้ แอดบอกเลยว่ามีความมั่นใจพอสมควรแต่ละสำนักนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าแต่ละสำนักที่เพิ่นว่ามั่นใจ เพิ่นให้มาตัวใดแน่นะคะ ตรงกันบ่ ชนกันบ่ ตรงใจท่านผู้ชมบ่เนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นที่สิรับชมต่อไปก็อย่าลืมกดแชร์ออกไป กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องนะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตาม เข้ามาสนับสนุน กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ ขอให้มีโชคทุกจันทร์พุธศุกร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปชมด้วยกันเลยค่ะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา มีสำนักของลุงหมาน ของพ่อพรหม ของอาจารย์สารคาม ของเจ๊นาง แล้วก็ที่ส่งมาล่าสุดคือของแม่มารวยนะคะ แม่มารวยนี่รู้สึกว่าแอดจะเอาลงในกลุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นใผอยากติดตามแม่มารวยก็ไปเบิ่งในกลุ่มแล้วกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นเป็นสำนักที่มาใหม่ เปิดตัวใหม่ ก็เลยเอาลงในกลุ่มก่อนนะคะ ถ้าเข้าติดต่อกัน 4-5 งวด แอดจะเอามาลงในยูทูบให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไปชมกัน ไปชมตัวเลขแนวทางเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักแรกเนาะค่ะเนาะ สำนักแรกเป็นของเจ๊นางนะคะ ตัวเลขแนวทางข้างนี้สิเป็นของพ่อพรหมที่งวดที่แล้วเข้าให้ 35 ออก 53 สำหรับของเจ๊นางงวดนี้นะคะ งวดที่แล้วนะเข้าบนเข้าล่าง เดี๋ยวให้มึงก่อน มันจะไม่มีข้อมูล อันนี้นี่ค่ะ รอบที่แล้วนะคะ เจ๊นางให้เข้าบนเข้าล่าง ให้มา 2 กับ 3 เข้าที่ 3 ถ้าไผหลุด 3 ก็คือได้บนได้ล่างเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางเจ๊นางนี่เน้น 62 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่ามันออก มันบ่ออก 63 นะคะ เอาท่านผู้ชมแก้มือ มื้อแลงเนี่ยเอาคืนเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขที่ออกคือ 63 53 เนาะค่ะเนาะ 353 กับ 63 เจ๊นางเข้าบนเข้าล่างนะคะ หลายท่านหลายคนก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ เจ๊นางได้ค่านม ได้ค่าขนมให้ลูกให้หลาน เอา บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ แบ่งปันกันไปเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีโชคติดตามเจ๊นางไปตลอดนะคะ ต่อไป เป็นตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนะคะ พ่อพรหมงวดที่แล้วให้ 35 ออก 53 งวดนี้สิเป็นจั่งใด งวดนี้เพิ่นให้ เอา ของเจ๊นางคือบ่ ลืมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของเจ๊นางงวดนี้นะคะ ขออภัยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ๊ะ เริ่มสับสน ให้ 4 กับ 3 เจ๊นางให้ 4 กับ 3 งวดนี้ ตัวเลขจับคู่ให้มี 54 64 74 53 63 73 เจ๊นางคือได้เลขตัวเก่า บ่รู้คือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันมาจังซี่กับเอาให้จังซี่ มันมาแบบนี้ก็ให้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ 53 54 63 64 73 74 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเจ๊นางนะคะ ต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม พ่อพรหมบอกว่าเพิ่นให้มา 12 ชุด ตัวเน้นมี 6 ชุด 79 29 89 92 93 83 อันนี้คือตัวเน้น ตัวบ่เน้นก็จะมี 72 87 82 73 32 99 แปลก งวดนี้ของพ่อพรหมมีเลขเบิ้ลนำพร้อม ของพ่อพรหมมีเลขเบิ้ลนะคะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอไปเบิ่งไปพิจารณาตามความเหมาะสมนะคะ สายด่วนมีบ่เจ๊นาง สายด่วนมีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สายด่วนมี สายด่วนมีนะคะ มื้อนี้สายด่วนต้องเอาให้แตกนะคะ สายด่วนต้องเอาให้แตก เว้าคุยกับอาจารย์แล้ว สายด่วนต้องเอาให้แตกนะคะ ต่อไป ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคาม อาจารย์สารคามบ่ได้ลงนำหมู่เลย เพราะว่าอาจารย์สารคามแอดมาเขียนใส่ช้า อาจารย์ส่งมาช้าจักหน้อยค่ะอาจารย์คะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามให้ 1 กับ 2 ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้ 14 24 15 25 17 27 18 28 ตัวกัน 04 05 0 บ่มาหลายงวดแล้ว บ่แน่นะคะ บ่แน่ มื้อแลงอาจจะมาก็ได้เนาะค่ะเนาะ มื้อแลงอาจจะมาก็ได้ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย เอาเบิ่งใส่กันกับของลุงหมาน ของลุงหมานเที่ยวนี้เลขน้อยชุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขน้อยชุดให้รูด 2 เม็ดเดียว ตัวเลขจับคู่มี 25 27 28 29 25 27 28 29 เน้นที่ 25 จับคู่ให้เม็ดเดียวเลย 225 โอ้ ใจอีหลี ลาวบอกว่าเอาคืนว่าซั่น ลาวบอกว่าเอาคืนค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมานกับของอาจารย์สารคาม เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วตัวเลขแนวทางที่ชนกันคือ 25 27 28 25 27 28 นะคะ ตัวเลขชนกัน นอกหมู่นั้นบ่ชนกัน 25 27 28 เอาพิจารณาตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางตามนี้นะคะ มีสำนักของลุงหมาน ของอาจารย์สารคาม ของพ่อพรหม ของเจ๊นางนะคะ ของเจ๊นาง 4 กับ 3 ของเจ๊นาง 4 กับ 3 ตัวเลขแนวทางถามว่าเที่ยวนี้มันชนหยัง เที่ยวนี้ชนหยัง เดี๋ยวนะคะ เที่ยวนี้ชนหยัง 5 7 8 9 ตัวเลขที่ชนนะคะ มี 7 กับ 9 ตัวเลขที่ชนมี 7 กับ 9 เที่ยวที่แล้วชน 4 แม่นบ่ โอ้ บ่แม่น เที่ยวที่แล้วชน 6 6 กับ 5 มาทั้งสองตัว เที่ยวที่แล้วชน 6 กับ 5 มาทั้งสองตัว เที่ยวนี้ชน 7 ชน 7 กับหยัง 7 กับ 9 7 กับ 9 แม่นบ่ แอดเว้าถืกบ่ ชน 7 กับ 9 แม่นบ่ เออ แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชน 7 กับ 9 ชน 7 กับ 9 เอาพิจารณาเบิ่ง ชน 7 กับ 9 ชน 7 กับ 9 นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ